คุณอรรถพร สุบุญสัน อดีตเด็กช่างกล สู่ผู้ผลิตอุปกรณ์ไฮโดรโปนิกส์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย จากอดีตเด็กช่างกลที่พยายามค้นหาเส้นทางชีวิตของตนเอง พยายามพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จากคนเลี้ยงไก่ที่ค้นพบว่า ถ้าไม่สามารถทำครบวงจรได้ ก็จะประสบความสำเร็จได้ยาก จนมาค้นพบเส้นทางใหม่กับการปลูกพืชไร้ดิน พัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์มากมาย ให้กับวงการไฮโดรโปนิกส์ของเมืองไทย จนสามารถพลิกชีวิตจากติดลบ ให้เป็นติดบวกได้อย่างน่าชื่นชม กว่าจะมาถึงวันนี้
ผมจบ เครื่องกลนะครับด้านช่างยนต์จาก เทคนิคกรุงเทพนะฮะประมาณปีสามสิบนะฮะหลังจากนั้นผมก็กลับบ้านนะฮะโดยโดยความชอบเนี่ยผมชอบอาชีพเกษตรก็กลับมาเลี้ยงไก่นะฮะตอนนั้นเราเลี้ยงไก่อยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดปีนะจากจากที่จบมามาเลี้ยงไก่อยู่สิบเจ็ดปีแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าการทำอาชีพเกษตรเนี่ยถ้าเราไม่สามารถทำได้ครบวงจรเนี่ยนะจะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ลำบากจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมพบว่า เขามีการอบรมการปลูกพืชโดยไม่ใช่ดินนะแล้วก็ไปไปอบรมนะครับเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วผมก็เริ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกนะโดยโดยผมสามารถทำได้ครบวงจรตั้งแต่ผลิตอุปกรณ์เองปลูกผักเองแล้วก็เป็นพ่อค้าคนกลางแล้วก็แปรรูปเป็นสลัดขายนะครับ
แรงบันดาลใจ
ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับสารคดีแล้วก็ชอบดูสารคดีแล้วผมก็พบว่าในต่างประเทศเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ยเวลาเขาทำอาชีพอะไรอย่างเขาทำอาชีพ เขาปลูกถั่วอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้างเครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับงานของเขา โดยไม่ว่าจะเป็นรถ ไถหรือสารพัดอย่างที่เขาใช้ใช้ในการปลูกถั่วแล้วเราก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนไทยเนี่ยเวลา ทำอาชีพอะไรแล้วเนี่ย ไม่เกษตรกรไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เลยต้องไปให้ช่างทำเราก็มีความรู้ทางช่างมีความรู้ทางด้านปลูกผักเราก็เลยมีแนวคิดที่จะสร้างเครื่องมือที่จะใช้ในการแก้ปัญหา ช่วงที่เราปลูกผักไฮโดรโปนิกว่าเวลาปลูกผักไฮโดรโปนิกเรามีปัญหาอะไรนะครับเราก็สร้างเครื่องมือนั้นเพื่อขึ้นมาแก้ปัญหา
สิ่งประดิษฐ์ที่ได้รางวัล
เครื่องมือที่ผมผลิตขึ้นมาและได้รางวัลเนี่ยก็เริ่มแรกก็จะเป็นอย่างที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นระบบปลูก เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วการที่เราจะซื้อระบบปลูกมาปลูกเนี่ยมันใช้เงินสูงมากตอนนั้นเนี่ยเราผลิตเองเนี่ยเราสามารถ ทำได้ในราคาหนึ่งในสี่ของเขาคือว่าเขาลงทุนหนึ่งล้านผมลงทุนแค่ สองแสนห้าหมื่น เครื่องมือชิ้นที่สองที่เราผลิตขึ้นมาก็คือเป็นเครื่องมือดักจับแมลงซึ่ง ในการปลูกผักเนี่ยถึงจะสร้างโรงเรือนที่กางมุ้งแล้วก็หรือเป็นโรงเรือน อี แวป ซึ่งปิดทึบหมดคิดว่าแมลงไม่สามารถเข้าได้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราพบว่าหนอนเนี่ย ยังสามารถเข้ามาในโรงเรือนได้นะครับแต่เป็นจำนวนน้อยพวกนี้เวลาเข้ามาแล้วเนี่ยก็มาขยายพันธุ์ในโรงเรือนนะครับซึ่งเราก็ใช้วิธีการปล่อยตัวห้ำตัวเบียนไว้ในโรงเรือนซึ่งตัวห้ำตัวเบียนเนี่ยเป็นแมลงที่ กินแมลงด้วยกันเป็นอาหาร ก็ไม่สามารถจัดการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็เลยสร้างเครื่องมือดัก พ่อแม่หนอนนะครับพ่อแม่หนอนเนี่ยเป็นผีเสื้อกลางคืนเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมาเขาเรียก light trap นะครับ light trap อันนี้จะดักเฉพาะพ่อแม่หนอน เข้ามาใน light trap แล้วสามารถแยกตัวห้ำตัวเบียนออกไปได้ เครื่องมือชิ้นที่สามนะครับที่เราได้รับรางวัลก็คือว่า เขาเราเรียกว่า air cooler นะครับ air cooler เนี่ย หลักการมันก็คือว่า ช่วยทำให้น้ำสารละลายธาตุอาหารเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำลง แล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับซึ่ง ต้นทุนการผลิตเนี่ยจะต่ำกว่า chiller ที่เขาใช้ในไฮโดรโปนิกทั่วไป air cooler เนี่ยมันจะทำความเย็นได้ไม่มากแต่ความเย็นที่มันทำได้คือทำให้ผักพ้นวิกฤตได้นะแล้วก็ต้นทุนในการผลิตแล้วก็ค่าไฟจะต่ำกว่า
จุดเด่นของสิ่งประดิษฐ์
ส่วนมากสิ่งประดิษฐ์ที่ผมประดิษฐ์ส่งเข้าประกวดเนี่ย จะเป็น จะใช้อุปกรณ์ที่หาได้ง่ายเราเราต้องเข้าใจว่าบ้านเรายังเทคโนโลยีไม่สูงเพราะนั้นถ้าเราจะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่ มีเทคโนโลยีสูงมากๆเนี่ยมันเกษตรกรก็จะใช้ไม่คิดว่าไม่น่าจะใช้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่เพราะไอ้ความที่เราไม่เคยรู้เรื่องเทคโนโลยี เราก็เลยผลิตอุปกรณ์ที่เทคโนโลยี ไม่สูงไม่สูงมากนะแต่ว่าการทำงานนี่คิดว่าไม่ไม่ไม่ด้อยกับพวกเทคโนโลยีสูง แล้วก็การใช้งานง่ายนะฮะการซ่อมบำรุงง่ายอุปกรณ์สามารถหาได้ทั่วไปนะฮะโดยโดยในท้องถิ่นบ้านเรา
เป้าหมายต่อไป
ผมทำไฮโดรโปนิกอยู่เนี่ยทุกวันนี้ผมก็ไม่เคย คิดที่จะหยุด ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับไฮโดรโปนิกตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในโรงเรือนซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของผมที่ส่งเข้าประกวดนะฮะ เป็นอนาคตเราจะให้ชื่อว่าโรงเรือน อี แวป หลังคาเย็นนะและระบบ Cooling Pack ปลอดตะกันนะครับซึ่ง คนที่ทำโรงเรือน อี แวป เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องตะกันซึ่งเกาะตามปั๊มตามกรองน้ำของระบบ Cooling Pack นะฮะเราเราสามารถหาวิธีที่จะขจัดตะกันนั้นออกไปได้นะแล้วก็ ที่บอกว่าโรงเรือน อี แวป หลังคาเย็นเนี่ยคือโรงเรือน อี แวป ทั่วไปเนี่ยพัดลมจะดูดลมออกลมที่ดูดออกเนี่ยจะมีอุณหภูมิต่ำนะฮะเขาก็จะดูดทิ้งออกไปเฉยแต่เราจะเอาลมนั้นมาเป่าหลังคานะฮะก็จะทำให้หลังคาเนี่ยเย็นขึ้น
ความภาคภูมิใจ
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดนะครับที่ผมได้เกี่ยวกับการทำผักไฮโดรโปนิกเนี่ยก็คือว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับผมได้รับพระราชทานปริญญาบัตรนะฮะมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์พืชเขตร้อนนะครับจากเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับที่มาของการที่ผมได้รับปริญญานะมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์เนื่องจากว่าผมเนี่ย เป็นวิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินนะฮะผมเป็นวิทยากรก่อนได้รับปริญญา มาประมาณสัก แปดเก้าปีนะฮะแล้วผมจึงได้รับพระราชทานปริญญานะครับ
ข้อคิดถึงนักประดิษฐ์
ถ้าใครคิดจะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อะไรขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคุณควรจะเข้าไปศึกษานะครับ เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณจะประดิษฐ์ไปใช้อย่างคุณจะ ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ในนาข้าวคุณก็ควรจะทำนาเป็นแล้วควรจะรู้อะไรเกี่ยวกับนาข้าวควรจะเคยทำนามา อย่างน้อยก็น่าจะสองสามปีหรือรู้อะไรแบบถ่องแท้ไม่ใช่ว่ามาลงทำนาได้รุ่นเดียวแล้วก็จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ซึ่งบางทีเนี่ยมันมันไม่สามารถทำได้หรือมันทำได้มันก็อาจจะไม่ ใช้ได้ไม่ดีอย่างอย่างผมเนี่ยเวลาจะประดิษฐ์อะไรเนี่ยผมจะจินตนาการขึ้นมาก่อน เมื่อผมจินตนาการได้แล้วผมก็จะร่างภาพในในในกระดาษนะครับเป็นเป็นภาพที่ร่างในกระดาษ เมื่อเมื่อร่างภาพในกระดาษเสร็จแล้วก็กำหนดว่าเราจะใช้มันไปทำอะไรนะกำหนดหลังจากนั้นเราจะใส่ปัญหาเข้าไป ถ้าเป็นแบบนี้เราจะแก้ยังไงถ้าเป็นแบบนี้เราจะแก้ยังไงถ้าเป็นแบบนี้เราจะแก้ยังไงเราจะใส่ปัญหาเข้าไปทุกอย่างใส่ปัญหาเข้าไปจนกระทั่ง ปัญหาที่ใส่เข้าไปมันสามารถแก้ได้หมด